สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาพฤษภราศีพฤษภทุกท่านค่ะ คลิปนี้คือการทำนายดวงความรักรายปักษ์ให้ผลในช่วงระหว่างวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม การทำนายครั้งนี้นะคะ เป็นการทำนายรวมไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งและ ผลของไพ่อาจจะเกิดขึ้นสลับกันนะคะ เพราะฉะนั้นให้คุณนะคะ ดึงดูดเอาแต่สิ่งดีๆไป อะไรที่เป็นเรื่องให้ป้องกันระวังเอาไปใช้ได้เลยไม่เสียหายค่ะ แต่อย่านำคำทำนายในคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจ เรื่องใหญ่ๆนะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์เด็ดขาดต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มนะคะ หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือนะคะ สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่าง แล้วก็ส้มฝากกด subscribe กดติดตามช่องนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในทุกๆคลิปที่ออกมา เพราะว่าช่วงนี้ส้มทำคลิปออกมาค่อนข้างเยอะนะคะ สำหรับชาวพฤษภค่ะในดาวเจ้าเรือนคู่ครองนะคะ มาอยู่ในเรือนวินาศนะ ระวังอารมณ์นิดนึง นะคะ ระวังอารมณ์ คนโสดระมัดระวัง การที่ เข้าไปพัวพันพันพัวกับ คนที่มีเจ้าของแล้วนะ บางทีเนี่ย เอ่อ เหมือนมีคนอยากให้เราไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ต้องกินน้ำใต้ศอก อันนี้ให้ระวัง นะคะ คือเหมือนมี มีคนมาเปย์เรื่องเงินเรื่องทองเลย แต่ว่าเขาหวังไม่ค่อยดีกับเรา ไม่ค่อยบริสุทธิ์ใจกับเรา นะคะ ในส่วนของคนมีคู่นะคะ มีดาวศุกร์นะคะ อยู่ในเรือนการเงินด้วยค่ะ เพราะฉะนั้น คนมีคู่อ่ะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรกันยังไงอ่ะ แต่ว่าในเรื่องเงินอ่ะ <laughs> ก็ยังส่งเสริมอ่ะ ยังรับผิดชอบยังส่งเสริมกันอย่างดีนะ ต้องบอกแบบนี้เลย นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือถ้า เราไม่เอาอารมณ์เป็นใหญ่นะ คืออังคารมาอยู่ในเรือนวินาศอ่ะ ก็คืออย่าเอาอารมณ์เป็นใหญ่ แล้วก็อย่าให้ความสัมพันธ์ใดเข้ามาแทรกได้ด้วยอารมณ์ชั่ววูบนะ ถ้ารักษาแบบนี้ได้เนี่ยจะดีต้องบอกแบบนี้เลยนะคะ โอเคมาดูกันที่ ไพ่กันบ้างนะคะ เริ่มจากคนมีคู่ทั้งผูกมัดและไม่ผูกมัดชัดเจนและไม่ชัดเจน เป็นคนที่คบหรือคุยกันมามากกว่าหกเดือนขึ้นไปถือว่ามีคู่ค่ะ มาดูรวมกันตรงนี้นะคะ ใบแรกคือไพ่ชาวกัน มันมีการสอดส่องอ่ะ มันมีการจับสังเกตกันอ่ะ มีความระแวงกันอยู่ในนั้น <laughs> คือเหมือนไม่ไม่ค่อยไว้ใจคนรักเพราะว่าอะไร นะ มีคนคอยสอดส่องนะ คอยดู คือ ไม่ไว้ใจเพราะว่าเรารู้สึกว่าคนรักคือเสน่ห์ยังแรงอยู่อะเนี่ยเห็นไหม นะคะ สี่เหรียญ เรารู้สึกว่าคนรักอาจจะ อาจจะเก็บ ตัวเลือกไว้หลายตัวเลือกหรือเปล่า แล้วช่วงนี้เขามีเสน่ห์จัง เราไม่ไว้ใจอะ เออ ประมาณนี้เลยเราไม่ไว้ใจ เป็นคนรักเก่าหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย เออ เป็นคนรักเก่าหรือเปล่า ซึ่งในบางความสัมพันธ์อ่ะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ แต่ในบางความสัมพันธ์มันไม่มีนะ เออ ส้มต้องบอกแบบนี้ ในบางความสัมพันธ์อ่ะต้องบอกว่า มันมีเรื่องของคนรักเก่าที่มีกลับเข้ามาจริงๆ ตามเซนส์เลย แต่ในบางคู่ที่อาจจะเคยมีหรือไม่เคยมีแหละ แต่ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องราวที่เหมือนเขาเปิดอกเปิดใจตัวเองให้ ให้มีเสน่ห์ ให้มีเสน่ห์ โดยที่เขาไม่อยากให้ใจ ไม่อยากให้ใจกับคนส่องเนี่ย คนที่ระแวงเนี่ยมากเกินไป เพราะว่าเขารู้สึกว่าให้แล้วมันเจ็บ มันเป็นการลด toxic นะอันเนี้ย เขากลัวเจ็บ เขาไม่อยากคาดหวัง เพราะถ้าเขารักใครพังทุกที อันนี้มันเป็นการเช็คเรตติ้งเฉยๆ เอาจริงๆ ส้มรู้สึกว่าเขาไม่ได้รู้สึกกับใครมาก เป็นพิเศษเลย มันเป็นการเช็คเรตติ้งอย่างเดียวเลยนะ นะ ก็เลยทำให้อีกฝ่ายหนึ่งระแวง แต่บอกเลยว่าไพ่ใบนี้มันคือเรื่องของการลด toxic ลดความคลั่งไคล้ในเรื่องความรักกับทุกคนเลย เพราะไม่อยากเจ็บไม่อยากพัง บอกให้รู้ไว้นะคะ ว่าคนที่เขาแบบเช็คเรตติ้งอะ ใจเขาอะไม่อยากไปคลั่งรักใครมาก เขา save ใจตัวเองค่อนข้างมากเลย อืม เขากลัวเจ็บนะ เขาอาจจะเจอประสบการณ์อะไรไม่รู้แหละ นะ นะคะ ที่มันไม่ค่อยโอเคมาก่อนเนาะ มีความ เอ่อ อ่า อย่างที่บอกไปนะคะ มีความ มีเรื่องให้ท้อใจบ้างนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกบางทีมีเรื่องคนรักเก่ามีขึ้นชาวพิจิกด้วยนะ มีขึ้นชาวพิจิกด้วยนะคะ บางทีมีเรื่องของคนรักเก่านู่นนั่นนี่ แต่ส้มมีความรู้สึกว่ามันจะมีวิธีการแก้ปัญหาอยู่อย่างหนึ่งที่ในบางคู่นะคะ คิดที่จะ เอ่อ สานความสัมพันธ์มีลูกหรือมีครอบครัว เพื่อที่จะได้ไปกันต่อ เหมือนเป็นการทดสอบว่าเรารักกันจริงหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย คือแบบมีลูกเพื่อที่จะดูว่าอีกคนหนึ่งพร้อมดูแลหรือเปล่า เติบโตเป็นผู้ใหญ่หรือยัง แต่ส้มไม่อยากให้ทำนะเรื่องเนี้ย เอาจริงๆนะคะ เรื่องของการมีลูกเพื่อที่ว่าเราจะได้มัดใจนะ อีกฝ่ายหนึ่งไว้อะ อันนี้ไม่แนะนำนะคะ ถ้าใคร เอ่อ ส้มเชื่อว่าไม่ใช่ทุกคนที่มีความคิดแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครมีความคิดแบบนี้ มันมีปัญหาขึ้นมาแล้วเราอยากมีลูกเพื่อให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น ส้มจะบอกว่ามันไม่ใช่ค่ะ เออ สำคัญก็คือส้มคิดว่าวิธีการแก้ปัญหามันมีอีกอย่างหนึ่งคือให้คุณน่ะกลับไปคิดถึงตอนที่คบกันใหม่ๆก็ได้นะคะ The World อ่ะ มันเหมือนอะไรที่เป็นความสดใสอ่ะ คือคุณสร้างความสดใสให้เกิดขึ้นในตัวคุณเองก็ได้อะค่ะ รักตัวเองเต็มที่กับงานและเต็มที่กับความรักให้แก่กันด้วยอะ ถ้าคุณยังไม่พร้อมที่จะเติมเต็มให้กับบุคคลที่เกิดมาใหม่จริงๆก็ยังไม่ต้องมีนะคะ แต่ทำให้ตัวเองสดใสขึ้นมานะ แล้วส้มก็คิดว่าหลายคนก็คิดแบบนั้นนะคะ ที่จะคุยกันเคลียร์กันนึกถึงวันวานทำ เอ่อ ชีวิตความรักให้สดใสแล้วก็มองถึงเป้าหมาย ส้มถึงได้บอกในแคปชั่นว่าหลายคนเป็นคู่รักหลายคนนะ ส่วนใหญ่ด้วย เป็นคู่รักนักสานฝันคือในบางคนคิดในใจว่าเราจะมีลูกดีไหมมันสับสน บางคนคิดว่าถ้าเรามีลูกเนี่ยมันจะดีกว่านี้ไหม เขาจะสนใจเรามากขึ้นหรือเปล่า เออ แต่สุดท้ายแล้วส้มเชื่อว่า คุณจะกลับมาคุยกัน แล้วก็มองที่อะไรเป้าหมาย อืม คุยกันก่อน อย่าเพิ่งคิดไปเองคนเดียว ซึ่งส้มก็เชื่อว่าชาวพฤษภคิดแบบนั้นนะคะ สุดท้ายคุณจะมองเป้าหมายแล้วเดินไปด้วยกัน ความหวังอะ ที่ว่าชีวิตมันจะดีกว่านี้ ไอ้ปัญหาที่เข้ามาล้อมรอบเรา ปัญหาที่เข้ามานะคะ ในบางคนอาจจะมีลูกติดหรือว่าอะไรอะเนาะ สิ่งที่ทำให้เราท้อใจ หรือว่าเรื่องของอะไรเก่าๆที่เข้ามา เหมือนกับเราจะให้โอกาสกันใหม่นะคะ ให้โอกาสในการปรับเนื้อปรับตัวกัน แล้วมีความหวังอีกครั้งหนึ่งว่าอะ มันเป็นอะไรที่ต้องเรียนรู้กันอีกยกหนึ่งอะ ประมาณนี้เลยนะคะ มาดูนะคะสำหรับผู้ที่มีอิทธิพลกับชาวพฤษภนะ มีชาวธาตุใดราศีใดบ้าง เขาคิดอย่างไรกับคุณนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ สิบไม้เท้าเขาเหนื่อย ถ้าเขาเป็น เขาเป็นตัวจริงของคุณนะคะ บางทีเขาก็ไม่รู้ทำยังไงเหนื่อยนะ ทุกวันนี้เขาเหนื่อยมาก แล้วก็ไม่รู้ทำยังไง ดีประมาณนี้เลย ความคิดแยกออกเป็นสองฝั่งสับสน เวลามีปัญหาอะไรขึ้นมาคิดไม่ออกนะคะ แล้วก็ชาวธาตุน้ำนะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ อันนี้ก็ทำไม่ถูกอีกเหมือนกัน มันเป็นสภาวะที่เขารู้สึกว่าเขาต้องอดทนอยู่ตรงนี้ แล้วมันมีปัญหาอะไรเขารู้สึกเขาทำตัวไม่ถูกจริงๆ ส้มคิดว่าไพ่สองใบนี้เหมือนกันเลยอะ คล้ายๆกันเนาะ อืม คือส้มคิดว่ามันเป็นลักษณะที่ในบางคนเขาไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงจริงๆ ไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหายังไง เพราะเขาเป็นคนที่อาจจะคิดช้า หรือเขาเหนื่อยง่าย อะไรประมาณนี้ ถ้ามีอะไรยิ่งกดสมองเขา เขายิ่งจัดการยาก แต่ในอีกกรณีนึงก็คือเป็นเรื่องของการที่เขามีอีกความสัมพันธ์หนึ่งอยู่ และเขาจัดการไม่ได้ เออ นะคะ อันนี้อีกใบหนึ่งคือไพ่ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุล เขามีความเป็นตัวของตัวเองแล้วมี ก็มีความดื้ออยู่อะ แล้วช่วงนี้เขานอนไม่ค่อยหลับด้วยอะ หรือเขาอาจจะมีแม่ที่ป่วยก็ต้องไปดูแล ก็เลยอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้หรือเปล่านะคะ เพราะว่ามันเป็นเหมือนเขาต้องแยกร่างเนาะ เออ ประมาณนี้เลยนะคะ อืม อาจจะเป็นคนของเขาก็ได้ หรืออาจจะเป็นแม่เขาอะไรอย่างเงี้ย ลูกเขาที่เขาต้องดูแลมันก็เลยทำให้ มันต้องเข้าใจกันมากๆนะ ต้องบอกแบบนั้นเลย อืม นะคะ ถ้ามันไม่ใช่เรื่องของมือที่สามในเรื่องความรักนะ ถ้ามันไม่ใช่เรื่องของการผิดศีลธรรมอะนะ นะคะ ก็ต้องเข้าใจกันแหละ อืม นะ อ่า มาดูกันนะคะ ถ้าไม่ขึ้นราศีคนของคุณนะคะ มาดูตรงนี้ได้ทุกราศีเลย แล้วก็มาขยายความคนของคุณด้วย ผู้ที่มีอิทธิพลกับชาวพฤษภนะคะ เขาคิดอย่างไรกับคุณนะ ในกรณีแรกนะคะ ส้มจะบอกว่าเขาตัดใจจากคุณไม่ได้นะคะ เขาตัดใจไม่ขาด งานก็เหนื่อยก็หนัก การรับภาระการรับฟังคุณมันก็เหนื่อย แล้วเขาอ่ะก็นอนไม่หลับด้วย เวลาที่เขาเห็นคุณทุกข์ใจเขาก็อยากช่วย แต่บางทีมันก็เกินมือเขา หรือมันก็ต้องรอเวลาไหมล่ะ อย่าใจร้อนปะล่ะ เออ เขาก็นอนไม่หลับ เครียด <laughs> อีกกรณีหนึ่งค่ะ คือการที่เขามีอีกคนหนึ่งในความสัมพันธ์นะคะ แล้วเขาไม่รู้ว่าจะทำยังไง อย่างที่บอกไปว่าเขาไม่รู้จะแยกร่างยังไง เพราะอีกคนหนึ่งอาจจะเป็นแม่เขาที่ป่วยก็ได้ อาจจะเป็นญาติของเขา คนรอบข้างเขาที่ต้องการเวลาจากเขา แล้วเขาก็ต้องแบ่งให้คุณด้วย แล้วทำตัวไม่ถูกเลยนะคะ แต่ในบางคนมันเป็นเรื่องของมือที่สาม หรือคนเก่าที่เขาจะต้องไปจัดการแล้วเขาจัดการไม่ได้ คราวนี้เครียดเลย อ่า ประมาณนี้นะคะ แล้วมัน มันมีเรื่องที่เขาผู้ที่มีอิทธิพลกับชาวพฤษภเขา เขารู้ว่าสักวันมันต้องดีขึ้น เขาจะให้ความหวังคุณอยู่เสมอนะ เขารู้ว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นในช่วงเนี้ย มันจะดีขึ้น แต่ต้องรอเวลาหน่อย เขาไม่อยากให้ชาวพฤษภใจร้อนนะคะ อ่ะ มาดูกัน ที่คนโสดนะคะ คนโสดสนิทเลยนะคะ อาจจะเคยมีคนคุยแต่ไม่เคยมีสถานะนะคะ เอ่อ มีคนส่องคุณเนาะ มีชาวกัน มีชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน มีชาวกุมนี่นะคะ มี เอ่อ <laughs> เยอะ ชาววันเสาร์ แต่โดดเด่นคือชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ก็เข้ามาแต่ว่าเขาก็ยังไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองนะ อืม ชาวธาตุไฟก็เข้ามา แต่ก็ยังเหมือนไม่ค่อยชอบมาพากล ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ชาวธาตุดิน ชาวธาตุน้ำ แล้วก็มีชาวกุม มีชาวธาตุไฟ ประมาณเยอะ เพราะว่าอะไร ไม่แปลก เพราะว่าขึ้นไพ่ใบนี้นะคะ มีเสน่ห์มาก ต้องบอกเลยว่าชาวพฤษภนะ ในช่วงปักนี้นะโห คนเข้ามาเยอะ ทั้งคนอายุเยอะกว่า คนอายุน้อยกว่า อายุเท่ากัน มีเข้ามาให้เลือกเลยบอกเลย ส่วนตัวคุณเองอ่ะ คุณเป็นคนที่มองคนออกนะคะ ขอให้เชื่อเซนส์ตัวเอง ถ้าคุณรู้สึกว่าคนนี้ยังไม่ใช่ก็ชะลอไว้ก่อนได้นะ บางคนเจอคนที่มีลูกติด หรือเป็นคนที่เคยเจอกันมาก่อน เป็นคนที่เคยคบกันมาก่อนอะไรเงี้ย แล้วหายไปห่างหายกันไป แล้วกลับเข้ามาเพื่อนสมัยเด็ก หรือชาวต่างชาติ คนไกลก็ได้นะคะ อืม มีการวนเวียนหรือกลับมาเจอกันประมาณนี้เลยนะคะ อืม ชัดมากๆ แล้วก็เหมือนกับว่าน่าจะมีการสานต่อความสัมพันธ์ด้วยประมาณนี้ แต่ให้ระวังไว้เนาะ เพราะว่าในบางคนที่เข้ามาก็มีสิทธิ์ที่จะมีคนของเขาอยู่แล้ว โดยเฉพาะชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน ชาววันเสาร์นะคะ อืม โอเคค่ะ สำหรับ สำหรับคนโสดอ่ะ คุณพร้อมนะที่จะแบบ เอ้ย พร้อมมีครอบครัว พร้อมมีแฟน พร้อมมีลูกนะ อยากมีคนที่จะมาใส่ใจเข้าใจนะ เออ เป็นที่ชาร์จแบตเตอรี่ให้เรา เราชาร์จให้เขา เขาชาร์จให้เรา เรารู้สึกว่าแบบอยากมีแบบนั้นนะคะ อืม ถ้าใครมาให้ความหวังว่าแบบจะมีลูกกับเราจะแต่งงานกับเราอะไรอย่างงี้ คือเราแบบ เราไปไวมาก เลยนะ เรา เราไปไวมากเหมือนกัน แต่เราก็พยายามยั้งยั้งไว้อยู่ มันแพ้ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็ใจเย็นๆนะ สำหรับคนโสดที่มีคนเก่า โสดที่มีคนเก่านะคะ มีชาวกันสองเรา มีชาวมังกรเข้ามาแต่จ้องในเรื่องบนเตียงมากกว่า คนเก่าเข้ามาเยอะต้องบอกแบบนี้ เนี่ย ชาวพิจิกก็มา ชาวพิจิกก็มานะ คนเก่าชาวพิจิก ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน บางทีก็มีเรื่องลูกค่ะ ก็ต้องเข้ามาคุยกันสานสัมพันธ์กัน ด้วยเรื่องลูกอะค่ะ มันก็เลยทำให้อาจจะกลับเข้ามาคบกันได้อีกอะไรอย่างเงี้ย เออ นะคะ กับชาวกุมก็มีเข้ามา ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เออ นะคะ กับชาวธาตุลมอะ ส้มรู้สึกว่า ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลนะ เป็นคนเก่าที่เขานอนไม่ค่อยหลับนะ มันเหมือนกับเขาคาดหวังไว้เหมือนกันว่าเขาจะมาแต่เขาจ้องคุณไม่วางตาเลยนะคะ เขาต้องการที่จะกลับมาแต่บางคนกลับมาในช่วงนี้ แต่บางคนอาจจะแบบรอเวลาวางแผนก่อนนู่นนั่นนี่นะคะ สำหรับ เอ่อ ความคิดของชาวพฤษภเองที่มีคนเก่าอะ เราก็พร้อมให้โอกาสโดยเฉพาะถ้าเกิดเรามี มีลูก มีบุตรกับใครไปแล้วจะใจอ่อนได้ง่ายค่ะ เราเห็นเรารักลูก เอาจริงๆคือชาวพฤษภ ชาวพฤษภ มันอดใจอ่อนไม่ได้อะ เออ ถ้ายิ่งถ้าลูกบอกว่า เราก็ยังต้องการอีกคนนึงอยู่ด้วยอะ ลูกบอกว่าก็ต้องการทั้งพ่อทั้งแม่อะไรเงี้ย โอ้โห <laughs> ก็ยอมนะคะ แต่ถ้าเกิดลูกบอกว่า เอ้ยไม่ต้องแล้ว อะไรอย่างเงี้ย เราก็ เราก็พร้อมที่จะฟังลูกนะ ประมาณนี้เลย คือ คืออะไรหลายๆอย่างอยู่ที่ลูกหมดเลย รอฟังลูกอย่างเดียวเลย หลาย หลายคนที่มีลูกนะ ต้องบอกแบบนี้นะคะ เอ่อ สำหรับคนโสดที่มีคนคบหรือคุยไม่ถึงหกเดือนนะคะ คนโสดที่มีคนคบหรือคุยไม่ถึงหกเดือน คุณกำลังส่องดูคนที่คุยกับคุณหนักมาก กำลังพิจารณาหนักมากๆ แล้วคุณไม่ปิดตัวเองนะ คุณรู้สึกว่ามันมีอะไรไม่ชอบมาพากลบางอย่างที่คุณจะต้องสืบหาความจริง และคุณไม่คิดที่จะรีบปิดตัวตอนนี้ ในทางคุณอาจจะมีคนเก่ากลับเข้ามา ชาวมังกร ชาวพิจิก เนี่ย ชาวกุม <laughs> ชาวกัน ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน โอ้ย เยอะ ไม่รู้ว่าทางคุณหรือทางเขา นะคะ มันเลยทำให้มีการชะงักของความสัมพันธ์นิดหนึ่ง แล้วก็เหมือนมีการเช็คเรตติ้งกันนิดหนึ่ง สิ่งที่ต้องระวังก็คือคบกันไปแล้วแล้วยังไม่มั่นใจแต่ว่ามีลูกแล้ว ระหว่างการตั้งครรภ์ ในช่วงที่ยังไม่ได้แบบชัดเจนกันนะ ในช่วงเพิ่งคบกันอันนี้ให้ระวังเลย นะคะ แต่ส้มคิดว่าหลายๆคู่อาจจะยังไปกันต่อได้ คุยกันต่อไปกันต่อได้นะคะ มีความไม่ชอบมาพากลแต่ก็เหมือนกับ ยังรักกันค่อนข้างมากเลย แม้ว่าจะเป็น เรื่องราวใหม่ๆ บางทีก็คือ ส้มไม่รู้ว่าในบางคู่มันอาจจะเป็นเรื่องที่เราสามารถที่จะปรับตัวไปกันได้ แต่ในบางคู่มันอาจจะเป็นการซื้อเวลา หรือว่า กล่อม <laughs> เพื่อให้ไปต่อในความสัมพันธ์ก็ได้ เพราะฉะนั้นให้ดูให้ดีนะคะ สำหรับคนที่คุยกับคุณนะนะ ต้องบอกว่าเขามีความไม่มั่นใจหลายๆอย่าง นะคะ คือเขารู้สึกว่าเขาจะรับมือคุณไหวไหมละหนึ่ง คนที่คุยกับคุณนะ ใหม่ๆเนี่ยเขากลัวว่าเขาจะรับมือคุณไม่ไหว ในเรื่องอารมณ์ ในเรื่องความต้องการอะไรหลายๆอย่างเนาะ แต่ในบางคนน่ะ มันเหมือนเขากักกักหรือไม่ค่อยมีเวลาให้ เขาอาจจะมีใครอยู่แล้วหรือเปล่า หรือเขาต้องไปดูแลญาติของเขาหรือเปล่าก็ดูให้ดี สำหรับไพ่ Shadow Scape Tarot แนะนำอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็คือไพ่เก้าเหรียญหัวกลับ คนที่มีคู่นะคะ คนที่มีคู่ถ้าเรายังอยากมีเขาอยู่ โอเค มีเรื่องไม่พอใจแหละ แต่ถ้าเกิดเราตกตะกอนแล้วว่าเรายังอยากมีเขาอยู่ โปรดอย่าแสดงออกว่าเราไม่มีเขาก็ได้ อย่าแสดงออกว่า ถ้าเรายังต้องมีเขาอยู่อะ แล้วถ้าเกิดเราบอกเลิกเขาไป อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราจะเสียใจและเสียดายมานั่งร้องไห้ทีหลัง อย่าพูดเหมือนกับว่าเราไม่มีเขาก็ได้ เอ้ยเนี่ยทุกวันนี้อยู่คนเดียวก็ได้ แต่จริงๆก็คือถ้าเขาไปร้องปะล่ะ เออ ถ้าเขาไปมัน มัน <laughs> ไม่ควรพูด ถ้าเขาไปมันจะเสียดายเสียใจเนี่ยไม่ควรพูด มันย้อนกลับมาไม่ได้นะ คือเพราะฉะนั้น ถ้าเรารู้สึกว่าเราต้องมีเขาอยู่ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ก็ให้พูดจากันดีๆ <laughs> เออ เขาก็ต้องมีเรา เราก็ต้องมีเขา ก็ถนอมน้ำใจกันค่ะ นะ แล้วก็สำหรับคนที่เป็นโสดนะ คนที่เป็นโสดเอาจริงๆแล้วคือ ส้มรู้สึกว่าคุณเหงาแล้วคุณต้องการมีแฟน แต่ว่าคุณไม่ต้องรีบร้อน มีคนที่เข้ามาเยอะมากในช่วงนี้นะคะ ก็คือ ไม่อยากให้คุณรีบร้อนมีแฟน เพราะ เพราะแค่อยาก ไม่เหงาอะ เข้าใจใช่ไหม อยากให้คุณเลือกให้ดีๆเลย นะคะ อย่า อย่าคิดว่าเอา เอามาเพื่อให้หายเหงาก่อนไม่เอา อยากให้คุณคิดให้ดีๆก่อนเอาใครเข้ามาเลย จะได้ได้ดีจริงๆนะคะ จะได้ได้ได้ที่ดีจริงๆ เออ ประมาณนี้นะคะ ใช้เวลากับมัน ให้เยอะค่ะ จะได้ไม่เสียดายเวลานะ ไพ่ Oracle แนะนำอะไรบ้างนะคะ กับชาวพฤษภนะ ใบแรกที่ขึ้นมาเลยคือ Angel Warriors นะคะ เวลามีความรักอ่ะ มีคนเตือนคุณ มีคนบอกคุณ มี คุณมีอ่ะ คุณมีคนที่คอยบอกคอยเตือนคอยดูแลคุณอยู่ ชาวพฤษภรู้ ฟังพวกเขานะคะ ขอคำปรึกษาจากพวกเขาได้เลย เขาเตือนอะไรก็ฟังประมาณนี้เลย ให้เขาช่วยสแกน คนที่เข้ามาใหม่ให้ก็ได้ Learning new skill ค่ะ ก็คือคนที่เป็นคู่กันอย่างที่บอกคุณต้องเรียนรู้กันใหม่ อยู่ในจุดที่มันมี การเปลี่ยนของเวลา อยู่ในจุดที่คุณจะต้องเดินทางข้ามจิตวิญญาณอีกชั้นหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะเรียนรู้กันไป บางคนอาจจะไม่ผ่าน ไม่ผ่านแล้วนะคะ แต่บางคนถ้าผ่านไปก็คือคุณได้ผ่านไปเรียนรู้กันอีกขั้นหนึ่ง ถึงแม้ว่าจะเป็นคู่กันแล้วอยู่ด้วยกันมานาน แต่ก็ต้องเรียนรู้กันตลอดชีวิตค่ะ นะคะสำหรับคนที่เป็นโสดก็ต้องเรียนรู้ค่ะ ใช้เวลาในการเรียนรู้นะ ให้เยอะไม่ต้องรีบร้อนนะคะ Your calling ใดๆก็แล้วแต่นะคะ คุณก็ต้องเลือกในสิ่งที่คุณปรารถนา หรือหัวใจคุณเรียกร้อง แต่อย่าให้มันมีเอฟเฟกต์หรือผลกระทบกับคนอื่น ในแง่ที่ไม่ดี นะคะ คุณต้องดูผลด้วยก่อนตัดสินใจอะไรก็ตาม คุณต้องดูผลว่าคุณรับได้ไหม แล้วมันเกิดผลกระทบกับคนอื่นอย่างไร ไม่ใช่ว่าจะเลือกในสิ่งที่ตัวเองต้องการเท่านั้น แต่คนอื่นได้รับเอฟเฟกต์แค่ไหน พอรู้ว่าถ้ารับผลอะรับผลแบบนี้ได้ คนอื่นเขาไม่มาทุกข์อะไรกับเรามากเกินไป ก็เลือกทางนั้น นะคะ คุณต้องเลือก คุณต้องเลือกตัวเอง เอ่อ ต้องเลือก ว่ารับผลแบบไหนได้ก็ไปทางนั้นนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับชาวพฤษภนะคะ ขอให้ชาวพฤษภทุกคนมีความรักที่ดี โชคดีในความรักทุกคน แล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ